ช่วงจังหวะปีที่ตก ปีที่มีผลกระทบเกิดขึ้น ปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยก วุ่นวายสับสน ก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น ก็จะต้องเตือนว่าให้รู้จักระมัดระวัง ให้รู้จักหลีกเลี่ยง และไม่ควรที่จะปะทะด้วย ยิ่งมีผลกระทบจากบุคคลที่มีดวงชะตาที่แข็งแกร่งกว่า อย่างเช่นคุณหนุ่มกรรชัย ใครที่มีผลปะทะเกิดขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในดวงชะตาของ “แม่ตั๊กกรกนก”นั้น ถือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง ให้ปล่อยวางบ้าง อย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาเป็นเรื่องวิตกกังวลให้ไม่สบายใจ ปัญหาต่างๆนั้น ถ้าหากว่าไม่นิ่ง ไม่เฉย ไม่ปล่อยวาง โอกาสที่จะมีผลปะทะมากขึ้น รุนแรงมากขึ้น ก็จะตามมาอย่างแน่นอน
งานนี้นะคะเรียกได้ว่ามีดราม่าที่ไหนโหรรุ่นใหญ่อย่างซินแสเข่งนักผ่าดวงวิเคราะห์ชะตากรรมก็ไม่รอช้าค่ะล่าสุดออกมาผ่าดวงชะตาของ “แม่ตั๊กกรกนก” เจ้าของห้างเพชรทอง K2N ที่กำลังมีกระแสร้อนระอุอยู่ในขนาดนี้นะคะปมขายทองไม่ตรงปกที่มีผู้เสียหายและงานนี้บอกเลยว่าโดนอ่วมค่ะเพราะผู้เสียหายไม่ยอมนะคะยังคงเดินหน้าแจ้งตำรวจบคบเอาผิด “แม่ตั๊ก” พร้อมสามีป๋าเบียร์ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะหลังรวบรวมผู้เสียหายได้155 คนมูลค่าความเสียหายกว่า2ล้านบาทเชื่อถูกหลอกขายของไม่ได้มาตรฐานยันเอาผิดถึงที่สุดค่ะหลังจากนั้นนะคะเดินทางบุกทำเนียบร้องรมต.สคบคุมขายของออนไลน์ทั้งระบบนะคะหลังพบสารพัดกลลวงเต็มโลกออนไลน์ค่ะขณะที่หน้าร้านทองณวันนี้นะคะยังคงมีลูกค้าที่เคยซื้อทองจากไลฟ์ของ “แม่ตั๊ก” นำทองมาขายคืนกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะขณะที่มีรายงานนะคะว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะหรือว่าสคบวันนี้ 27 กันยายนค่ะได้เรียก “แม่ตั๊ก” และก็สามีนะคะให้มาชี้แจงข้อมูลแต่ไม่มาติดต่อขอเลื่อนนัดนะคะโดยตัวแทนให้เหตุผลว่าอยากจัดการเรื่องการคืนสินค้าให้ผู้เสียหายให้เรียบร้อยก่อนนะคะโดยจะทำหนังสือเรียกอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้าทำให้เบื้องต้นนะคะสคบค่ะจะพิจารณาหนังสือแจ้งเหตุขัดข้องเพิ่มเติมว่าฟังขึ้นหรือไม่นะคะในการขอเลื่อนค่ะและจะออกหนังสือเรียกอีกครั้งภายในสัปดาห์หน้าและเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ชี้ว่าแม้ทั้งคู่จะไม่มาตามนัดในวันนี้กระบวนการของสคบนะคะจะยังคงดำเนินต่อไปค่ะซึ่งไม่เป็นอุปสรรคที่จะทำให้กระบวนการนะคะหยุดชะงักเจ้าหน้าที่นะคะมีการเก็บข้อมูลหลักฐานอยู่ตลอดนะคะในทางกฎหมายผู้ถูกเรียกเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธหนังสือเรียกของเจ้าหน้าที่ได้ถ้าทั้งคู่นะคะยังเลื่อนการเข้ามาให้ข้อมูลในครั้งที่2อีกนะคะสคบค่ะสามารถส่งดำเนินคดี หากมีการจงใจขัดหนังสือเรียกนะคะจะมีโทษนะคะทั้งจำคุกแล้วก็ปรับค่ะ อีกทั้งเจ้าตัวนะคะจะต้องนำข้อมูลเข้ามายื่นด้วยตัวเองทั้งสองคนสำหรับการเข้ามาในครั้งที่ 2 นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะท่ามกลางกระแสข่าวของแม่ตั๊กกรกนกค่ะที่โด่งดังไปเป็นวงกว้างนะคะ หลายคนได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมถึงสื่อหลายสำนักค่ะที่ออกมาขยี้เพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ด้านซินแสเข่งนะคะซินแสดังในโลกออนไลน์ก็ได้ออกมาผ่าดวงนะคะ โดยในคลิปดังกล่าวได้เขียนข้อความกำกับไว้ด้วยว่าซินแสเข่งผ่าดวงวิกฤตสุดยอดแม่ค้าออนไลน์แม่ตั๊กในรอบปี 2567 นะคะเป็นปีเบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจนะคะกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนใจ กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ต้องรู้จักปล่อยวางและก็หลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้กล่าวคำทำนายว่าในช่วงระยะนี้นะคะเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเพราะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นประดังเข้ามาอย่างมากมาย อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าขอให้ใจเย็นๆหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งถ้าหากว่าไม่ปะทะปัญหาอะไรต่างๆ ก็จะไม่เกิดนะคะพยายามนิ่งๆเฉยๆไว้ประคองตนเองเนี่ยให้ผ่านระยะเวลาที่เหลือเนี่ยอีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเพราะถ้าถึงวันตรุษจีนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะคะ ปัญหาต่างๆนั้นก็จะผ่านพ้นไปค่ะ จากนั้นนะคะซินแสเข่งค่ะยังได้ชี้ว่าดวงชะตาของแม่ตั๊กนะคะถือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมคนค่ะ เป็นคนที่ใช้ความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็นนะคะ แต่ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ยิ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าทองคำนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จ แต่มรสุมที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2567 นะคะ เป็นปีที่เบียดเบียนนะคะให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้นทำให้อึดอัดไม่สบายใจนะคะ พร้อมกับฝากว่าให้ปล่อยวางบ้าง อย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ มาเป็นเรื่องวิตกกังวลและไม่สบายใจ แล้วปัญหาจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่านดวงวิกฤตนะครับ ไปถึงแม่ค้าออนไลน์ แม่ตั๊ก กรกนก สุวรรณบุตร ซึ่งในช่วงระยะที่เกิดขึ้นนี้ เหมือนกับศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น ประดังเข้ามาอย่างมากมาย ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า ขอให้ใจเย็นๆนะครับ หลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าไม่ประทะปัญหาอะไรต่างๆ ก็จะไม่เกิด พยายามนิ่งๆเฉยๆไว้ ประคองตนเองให้ผ่าน เหลือระยะเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ วันตรุษจีนแล้วเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 ปัญหาต่างๆ นั้นก็จะผ่านพ้นไป เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของแม่ตั๊ก กรกนกนั้น ถือว่าเป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นคนที่ดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น รู้อะไรนิดไม่ได้ ต้องรู้ไว้จริง ต้องถามให้รู้เรื่อง ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่ง และถ้าหากว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการค้าทองคำนั้น ก็ยิ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น เป็นบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์นั้น ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้มาก เพราะฉะนั้นในฐานดวงชะตาถือว่าเป็นคนที่มีความมั่นคง แต่ มรสุมที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2567 นั้น เป็นปีที่เบียดเบียนให้เดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก่อให้เกิดความวิตกกังวลเกิดขึ้น ให้อึดอัดไม่สบายใจ ฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ให้ปล่อยวางบ้าง อย่าเอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาเป็นเรื่องวิตกกังวลให้ไม่สบายใจ ปัญหาต่างๆนั้น ถ้าหากว่าไม่นิ่งไม่เฉย ไม่ปล่อยวาง โอกาสที่จะมีผล ปะทะมากขึ้น รุนแรงมากขึ้น ก็จะตามมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในรอบปี 2567 พยายามหลีกเลี่ยงไว้ดีกว่านะครับ ปัญหาต่างๆนั้นก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ
ซึ่งหลังจากที่ซินแสเข่งนะคะออกมาพูดแบบนี้ แต่เมื่อไปส่องคอมเมนต์กลับพบว่าหลายคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ซินแสเข่งกล่าวถึงแม่ตั๊กนะคะ โดยเฉพาะคำว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้เจ้าตัวนะคะโดนถล่มยับ ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากนะคะก็คอมเมนต์จวกเละค่ะไม่ว่าจะเป็นเหมือนจะเห็นผิดเป็นถูกทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ออกมาพูดก็ไม่มีใครว่านะ ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนยังมาบอกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ยังไง เรื่องไม่เป็นเรื่องยังไงก่อน ผู้เสียหายเยอะมาก เรื่องไม่เป็นเรื่องคือความเดือดร้อนของประชาชนนะนี่เรื่องใหญ่มาก งงกับซินแสจริงๆ หมอพูดซะหมดค่ะหมอดูเลย ดูดวงครั้งเนี่ยขัดใจมาก เอาความจริงมาพูดค่ะ และอีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าพูดออกมาได้นะ เรื่องไม่เป็นเรื่องฉันหลังงงจริงๆ อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดสดๆร้อนวันนี้เองนะคะซินแสเข่งก็ได้ออกมาผ่าดวงอีกครั้ง โดยได้ระบุข้อความกำกับไว้ว่าร้านทองวางเทพองค์ใหญ่ท่านไอ้ไข่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ปี่เซียะไว้หน้าร้าน เป็นอัปมงคลเพราะหน้าร้านไม่ใช่เทวสถานค่ะ จากนั้นนะคะได้กล่าวคล้ายๆคลิปก่อนหน้านี้โดยบอกว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะจะทำถูกหรือไม่ถูกก็ตาม แต่ในช่วงที่ดวงตกนะคะปัญหาต่างๆ ก็จะรุมเร้าเข้ามา ก็ต้องเตือนว่าอย่าปะทะ จากนั้นนะคะก็ได้บอกว่ายิ่งกับคนที่มีดวงแข็งแกร่งอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ ก็จะก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้นแน่นอนถ้าปะทะด้วยนะคะ และต้องระวังเรื่องคดีความที่จะเกิดขึ้น จากนั้นก็กล่าวถึงเรื่องการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่หน้าร้านของแม่ตั๊กกรกนกนะคะ ซินแสเข่งชี้ว่าเป็นเรื่องอัปมงคลค่ะ ไม่ควรวางเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หน้าร้าน ประกอบกับที่นำมาไว้หน้าร้านได้มีการทำพิธีมาก่อนแล้วหรือไม่ ถ้าทำมาแล้วนะคะยิ่งไม่ควรนำมาวางที่พื้นค่ะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านพิธีนะคะก็ต้องระวังสัมภเวสีเนี่ยเข้าไปสิงอาศัยอยู่นะคะก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับเจ้าของอย่างแน่นอนค่ะ
ในดวงชะตาของแม่ตั๊กกรกนกนั้นเป็นอย่างไร ก็อธิบายให้ฟังว่าในพื้นฐานดวงชะตานั้น เป็นคนที่ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เป็นผู้หญิงใจใหญ่ ผู้หญิงต่อสู้ เป็นคนที่ไม่ยอมคน ใช้ความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นในดวงชะตานั้น เมื่อช่วงจังหวะที่มีผลกระทบเกิดขึ้น ก็ต้องเตือนว่าให้ระมัดระวัง ในรอบปี 2566 และ 2567 ถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในการสร้างตัวเองนั้น ตลอดระยะเวลา 7 ปีนั้น จะทำถูกหรือไม่ถูกก็ตาม แต่เมื่อในช่วงจังหวะที่ดวงตก ปัญหาต่างๆมันก็จะรุมเร้าเข้ามา สิ่งที่มีผลกระทบเกิดขึ้น มันก็จะก่อให้เกิดความรุนแรง และเตือนอยู่ตลอดเวลาว่า เมื่อใครก็ตามอยู่ในช่วงจังหวะปีที่ตก ปีที่มีผลกระทบเกิดขึ้น ปีที่จะก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยก วุ่นวายสับสน ก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้น ก็จะต้องเตือนว่าให้รู้จักระมัดระวัง ให้รู้จักหลีกเลี่ยง และไม่ควรที่จะปะทะด้วย ที่อาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความล่มสลาย ยิ่งมีผลกระทบจากบุคคลที่มีดวงชะตาที่แข็งแกร่งกว่า อย่างเช่นคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งผมเคยพูดวิเคราะห์ไปในดวงชะตาของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วว่า ในรอบปี 2567 และ 2568 นี้เป็นช่วงจังหวะขาขึ้น เป็นดวงชะตาที่มีความแข็งแกร่งมาก ใครที่มีผลปะทะเกิดขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความล่มสลายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ก็เตือนว่าให้ระมัดระวังและหลีกเลี่ยง ไม่ควรที่จะปะทะด้วย และต้องระวังในเรื่องของคดีความที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้น ก็จะก่อให้เกิดปัญหาอย่างต่อเนื่อง ผมมีโอกาสเข้าไปในเรือนจำได้ไปพบกับผู้ต้องขังที่ติดคุกติดตาราง และได้เข้ามาเพื่อที่จะให้ผมได้มีโอกาสอบรม เพื่อที่จะให้บอกกล่าวในเรื่องของวิถีชีวิตของตนเองว่าทำไมตนเองจะต้องมาติดคุกติดตาราง และเมื่อออกจากเรือนจำไปแล้ว ควรจะต้องปฏิบัติตนยังไง เพื่อไม่ให้กลับเข้ามาในเรือนจำอีก และถ้ามีโอกาสแก้ไขปัญหาตัวเองได้ รู้จักปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะให้เดินทางไปในเส้นทางที่ประสบความสำเร็จก็จะดี แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถแก้ไขตนเองได้ โอกาสที่จะต้องกลับเข้ามาในเรือนจำนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครกระทำผิดก็ตาม ก็จะเตือนในสิ่งที่เกิดขึ้น และประกอบกับมีสื่อมวลชนช่อง 8 ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการวางเทพ วางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่หน้าร้านทองของแม่ตั๊กกรกนก ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่า เป็นเรื่องที่เป็นอัปมงคล ไม่ควรที่จะวางเทพหรือวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หน้าร้าน ประกอบกับสิ่งที่นำมาวางไว้นั้น มีขนาดใหญ่เกินไป ซึ่งเป็นเรื่องของอัปมงคลที่ไม่ควรวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นท่านไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าจะเป็นปี่เซียะหรือวางสิงไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านสถานที่ประกอบกิจการ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคล เมื่อเวลาที่ไปดูร้านใครบ้านใครก็ตาม ถ้ามีสิ่งของใหญ่ๆวางเอาไว้ ก็จะยกออก และประกอบกับสิ่งที่นำมาวางไว้นั้น ไม่ทราบว่าได้มีพิธีพุทธาภิเษกมาหรือไม่ ถ้ามีพิธีพุทธาภิเษกมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นในการวางที่พื้น แต่ถ้าหากว่าไม่ได้พิธีพุทธาภิเษกมา ก็ต้องระวัง ก็จะมีเหล่าบรรดาสัมภเวสีวิญญาณภูตผีเข้าไปสิงอาศัยอยู่ แล้วก็จะก่อให้เกิดการทำลายกับเจ้าของสถานที่ และก่อให้เกิดความเดือดร้อนอย่างแน่นอน
ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ ก็เรียกได้ว่าซินแสเข่งนะคะโดนถกสนั่นตามเคยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ